สวัสดีค่ะ เพื่อนสมาชิก Chob Share ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องรัฐบาลของประเทศแคนาดานะคะ หลังจากฟังจบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ ขอบพระคุณมากเลยอ้าวในเรื่องของคณะรัฐบาลของประเทศแคนาดานะคะ เราจะบอกว่าเขาเป็นพวกที่ได้รับ ชื่อเสียงมากนะคะ ในเรื่องของ Put the right man on the right job นะคำนี้ก็คืออะไรคะ หมายความว่าใช้คนตรงกับงานนะ ตรงนี้ประเทศบางประเทศนะคะก็อาจจะไม่ได้ยึดหลักนี้นะเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะประเทศนั้นนะประเทศไหนไม่รู้เหมือนกันนะคะ พวกเราเห็นด้วยไหมคะว่าการที่ประเทศชาติจะเจริญก้าวหน้าไปได้มากน้อยเพียงใดเนี่ยนะคะ มันก็ต้องยอมรับในหลักๆ ก็คือจะต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพของรัฐบาลใช่ไหมซึ่งมีคณะรัฐมนตรีและคณะทำงานย่อยๆเนี่ยต่างๆ ประเทศใดมีรัฐบาลที่ประกอบด้วยบุคลากรที่มีคุณธรรม จริยธรรม และความรู้ความสามารถสอดคล้องกับการทำงานในตำแหน่งที่ได้รับ ประเทศนั้นก็จะเจริญก้าวหน้า สร้างประโยชน์สุขให้แก่คนในชาติ เมื่อคนในชาติได้รับประโยชน์สุขอย่างทั่วถ้วน โอกาสที่จะออกมาประท้วงก็จะไม่ค่อยปรากฏมากนัก อันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ารัฐบาลของแคนาดาเนี่ยเขาได้รับชื่อเสียงในเรื่อง Put the right man on the right job อย่างไร คนแรกเลยค่ะก็คือนายกรัฐมนตรีนะคะ นายกรัฐมนตรีคือนายจัสตินทรูโดเนี่ยเป็นนายกคนที่ 23 และจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เขาก็ได้รับเลือกเป็นอีกสมัยหนึ่งก็คืออยู่ในสมัยที่ 2 เขาเป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดนะเป็นนายกที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของแคนาดา นั่นก็คืออายุเพียง 48 ปีในปัจจุบันนะคะ และที่สำคัญก็คือเขาเป็นหัวหน้าพรรค Liberal Party of Canada หรือพรรคเสรีนิยมแห่งแคนาดา ซึ่งเป็นพรรคที่เก่าแก่ที่สุดนะคะของแคนาดา และแคนาดานั้นนะคะ คนที่เป็นหัวหน้าพรรค เมื่อพรรคชนะเขาก็ได้ขึ้นเป็นนายกนะคะ ไม่ได้ให้คนนอกมาเป็นเหมือนบางประเทศที่เรารู้กันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่านายกรัฐมนตรีคนนี้ก็คือนายทรูโดเนี่ยนะคะ เขามีวิธีการในการเลือกคนมาทำงานที่ว่า put the right man on the right job เป็นที่เลื่องลือเนี่ยนะคะอย่างไร นอกจากจะ put the right man on the right job แล้ว คณะรัฐมนตรีของเขายังมีจุดพิเศษอีกก็คือผู้หญิงและผู้ชายเท่ากันค่ะ ก็คือ 50-50 นะคะ เขาจะเลือกคนทำงานทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายในลักษณะที่พอๆกันนะคะ นอกจากนั้นในกระทรวงต่างๆของแคนาดาเนี่ยนะคะ เขาก็จะคัดสรรผู้ที่จะมาทำหน้าที่รัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆ โดยมีหลักการคือจะต้องมีความรู้ความสามารถ หรือสถานะที่เหมาะสมและเข้าใจการทำงานในกระทรวงนั้นๆ อย่างแท้จริงนะคะ ดังนั้นเขาจึงมีการเลือกคนที่เหมาะสมกับตำแหน่งงานในกระทรวงต่างๆโดยไม่มีดีลนะคะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะและไม่มีเงื่อนไขของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยซึ่งตรงนี้คำว่าดีลในที่นี้หมายความว่าไม่มีหน้าฉากหลังฉากนะคะไม่มีว่าจะต้องมาสอดไส้กันว่า พรรคนี้จะต้องได้เท่านั้นพรรคนั้นจะต้องได้เท่านี้ที่แคนาดาเขาไม่ทำอย่างนั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็อาจจะแตกต่างจากบางประเทศนะที่ชอบทำกัน ซึ่งตรงนี้นะคะทำให้รัฐบาลของแคนาดาเนี่ยได้รับเสียงชื่นชมนะคะในเรื่องของการจัดสรรคนทำงานในฐานะรัฐมนตรีได้อย่างเหมาะสมและถือเป็นการใช้คนที่มีความสามารถตรงกับงานอย่างแท้จริงนะตอนนี้มาดูกันซิว่า แคนาดาเนี่ยเขาเลือกคนมาเป็นรัฐมนตรีตามความรู้ความสามารถและประสบการณ์นั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะนั่นก็คือเขาให้รัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยเป็นคนที่เคยเป็นหมอมาก่อนนะคะเขาให้คนที่เคยเป็นทหารผ่านศึกเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีป้องกันประเทศนะเขาให้คนที่มีอายุต่ำกว่า 45 ปีและมีความรู้ความสามารถเข้าใจเยาวชนเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงเยาวชนนะคะ เขาให้คนที่มีอดีตเป็นเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จมาเป็นรัฐมนตรีเกษตรและอาหารนะคะ เขาให้คนซึ่ง เคยเป็นลูกเสือนะคะแล้วก็ มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการป้องกันสาธารณะเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีความปลอดภัยสาธารณะและความร่วมมือในเหตุฉุกเฉินเห็นไหมคะ เขาให้นักวิเคราะห์การเงิน มาเป็นรัฐมนตรีนวกรรมและการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเศรษฐกิจ นะคะเขาให้นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาเป็นรัฐมนตรีคลังนะคะแล้วก็ให้อดีตอัยการที่มีชื่อเสียงนะมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมนะคะในขณะเดียวกันก็สามารถนะคะสนับสนุนแต่งตั้งให้บุคคลซึ่งมีความสามารถเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกแล้วก็เป็นผู้พิการถูกไหมคะมาเป็นรัฐมนตรีกีฬาและผู้พิการซึ่งตรงนี้เนี่ยได้รับชื่อเสียงมากเลยว่าไม่มีการแบ่งแยกดูที่ความสามารถจริงๆนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเลือกชาวประมงที่ประสบความสำเร็จมาเป็นรัฐมนตรีประมงและทะเลยามฝั่งนะคะ เลือกผู้ที่จบปริญญาเอกทางภูมิศาสตร์การแพทย์หรือ Medical Geography เนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นไงคะ ตอนนี้เราลองมาดูนะคะว่าคณะรัฐมนตรีของประเทศใกล้ๆของเราเนี่ย ที่เราอยู่เนี่ยนะคะ มีการ put the right man on the right job มากน้อยแค่ไหนนะคะเอามาตั้งแต่นายกเอามาตั้งแต่รองนายกเอามาตั้งแต่มหาดไทยเอามาตั้งแต่คลังหรือวัฒนธรรมหรือตปท.หรือแรงงานหรืออุดมศึกษาหรือ พลังงานยุติธรรม นะคะพาณิชย์ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะเราลองมาวิเคราะห์ดูสิคะว่า ประเทศไทยเหล่านี้นะคะแสนดีหนักหนาเนี่ย เลือก คณะรัฐมนตรีเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถมีคุณธรรมจริยธรรมอันเหมาะอันควรที่จะมาช่วยบริหารประเทศมากน้อยเพียงใดนะคะ อ่ะวันนี้ในเรื่องของคณะรัฐบาลของแคนาดาก็คงจะต้องจบลงเพียงเท่านี้นะคะแต่อยากจะให้เห็นนะคะและเอาไปลองวิเคราะห์สิคะว่าของไทยเราเป็นอย่างไรนะคะขอบคุณมากค่ะที่กดไลค์กดแชร์ Subscribe และติดตามมีความคิดเห็นอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ